สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าโรงหนัง SF นะคะ วันนี้เราพามาดูจอห์นวิกค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันว่าตอนจบจะเป็นยังไง ไปค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมข้างในไปค่ะ
เป็นไงบ้างครับ จอห์นวิก
จอห์นวิกตายค่ะ
<laughs>
จอห์นวิกตาย
จอห์นวิกตาย ตายเปล่าไม่รู้เดี๋ยวมาดูกันเองนะครับ
ตายเปล่าไม่รู้ต้องมาดูกันเองนะคะ ไม่รู้ว่าจอห์นวิกตายไหม
นี่
แต่ว่ามันมาก
ยิงกันไปน่าจะประมาณ ลูกกระสุนน่าจะประมาณแบบ 70,000 กว่านัดอะ
<laughs>
เออ ยิงทั้ง
ปืนประมาณ1,000กระบอกอะ
เออ ยิงกันทั้งเรื่อง ไปทุกคน เราไม่รู้อะไรเราหนีร้อนมาเข้าห้องแอร์ <chuckles>
ใช่เชิญชวนนะคะ เชิญชวนมาดูจอห์นวิก
จอห์นวิก4
ไป
กับว่างเป็นเที่ยว
ไปไป
ไป